สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆทางเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตใหม่เข้ามานั่นเองนะครับเป็นอัปเดต Dragon Season Pass ซีซั่นใหม่นั่นเองนะโดย Season Pass ซีซั่นนี้เนี่ยนะครับเป็นซีซั่นที่ 20 แล้วนั่นเองนะครับเป็นซีซั่นประจำเดือนของพฤษภาคมนั่นเองนะครับโดยในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีมังกรตัวใหม่นะที่ชื่อว่าเจ้า Makoura นั่นเองนะก็จะเป็นมังกร Season Pass ซีซั่นที่ 20 นั่นเองนะครับแล้วก็มีการนำ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 8 เนี่ยกลับมาด้วยนั่นเองนะซึ่งมังกรประจำ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 8 เนี่ยก็กลับมาด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆโดยในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของรางวัลต่างๆกันนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเจ้า Makoura เนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop อีกได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆนะหรือว่าค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับทางเราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันก่อนได้นะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราไปรับชมเจ้า Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 กันเลยดีกว่าครับสำหรับใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรตัวใหม่นะครับอย่างเจ้า Makoura นะที่เป็นมังกรประจำ Season Pass ซีซั่นที่ 20 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นมังกรสายพันธุ์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการนำมังกร Season Pass ซีซั่นที่ 8 นะเพื่อนหรือว่าเจ้า Tsukuizan นั่นเองนะที่กลับเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับโดยใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้เนี่ยนะครับจะมีการนำของรางวัลที่เป็นธีมความมืดแล้วก็ธีมปีศาจเนี่ยนะครับเป็นของประจำ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นั่นเองนะครับโดยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้เนี่ยนะครับก็จะมีของรางวัลนะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายคนที่เติมเงินเพื่อปลดล็อก Dragon Pass นั่นเองนะครับโดยวิธีการปลดล็อก Dragon Pass เนี่ยนะครับเราสามารถกดที่ Buy Pass ตรงนี้นะเพื่อเป็นการปลดล็อก Dragon Season Pass ทางด้านล่างนั่นเองนะครับหรือว่าหากเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ปลดล็อก Dragon Season Pass นะครับก็จะได้ของรางวัลในเฉพาะด้านบนนะครับเพื่อนๆโดยราคาของ Dragon Season Pass เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 350 Robux ด้วยกันนะครับส่วนหากเพื่อนๆที่ขี้เกียจฟาร์มนะหรือว่าขี้เกียจที่จะทำภารกิจเพื่ออัพเลเวล Dragon Season Pass เนี่ยนะครับก็สามารถกด skip level ทางด้านขวานั้นเพื่อเป็นการอัพเลเวลให้ Dragon Season Pass ของเรานั่นเองนะครับโดยในการที่เราจะอัพเลเวล Dragon Season Pass ของเราเนี่ยนะครับจะใช้ Robux เนี่ยจำนวน 150 Robux นะต่อการอัพเลเวล1ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งใน Dragon Season Pass เนี่ยนะครับก็จะมีเลเวลทั้งหมด 10 เลเวลใช่ไหมก็จะใช้ Robux เนี่ยทั้งหมดนะหากเพื่อนๆต้องการ boost จากเลเวล0ถึงเลเวล10เลยเนี่ยก็จะใช้ Robux ทั้งหมดเนี่ย1,500 Robux ด้วยกันนะครับรวมการซื้อ Dragon Season Pass อีก 350 เนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งหมด 1,850 นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากปลด Dragon Season Pass แล้วก็อัพเลเวล Dragon Season Pass เนี่ยให้ถึงเลเวล10 เลยนั่นเองนะก็จะใช้ทั้งหมด 1,850 Robux นั่นเองนะครับหรือว่าหากเพื่อนๆที่ไม่อยากใช้ Robux ในการปลดเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะอัพเลเวล Dragon Pass เนี่ยนะครับได้จากการทำภารกิจนั่นเองนะครับโดยภารกิจเนี่ยนะครับก็จะมี 2 รูปแบบนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดที่รูปใบกระดาษที่เป็นเลข1ตรงนี้นั้นเพื่อนก็จะมี mission หรือว่าภารกิจเนี่ยให้เราทำนั่นเองนะครับโดยในรูปกระดาษที่เป็นเลข1เนี่ยนะครับจะเป็น Daily Mission นั่นเองหรือว่าภารกิจรายวันนั่นเองนะครับโดยภารกิจรายวันเนี่ยนะครับจะ reset ทุกๆ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยของรายวันเนี่ยนะครับขั้นแรกเนี่ยมันจะเปิดเพียง 2 ภารกิจเท่านั้นนะหากเราทำ2ภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับภารกิจต่อๆไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะส่วนภารกิจอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถกดที่รูปปฏิทินตรงนี้ได้นะอันนี้เนี่ยจะเป็น weekly mission หรือว่าภารกิจรายสัปดาห์นั่นเองนะครับโดยตัวภารกิจรายสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะ reset ทุกๆ 7 วันนั่นเองนะครับโดยในตัว weekly mission เนี่ยนะครับก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะซึ่งก็จะได้ของรางวัลที่ดียิ่งกว่า แล้วก็ EXP เนี่ยที่เยอะกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าตัวภารกิจเนี่ยนะครับก็จะทำค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานมากกว่า Daily Mission หรือว่าภารกิจรายวันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นภารกิจทั้ง 2 รูปแบบที่เราเนี่ยสามารถทำภารกิจเพื่อรับหรือว่าปลดล็อกของรางวัลต่างๆในเลเวลของ Dragon Season Pass ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ของรางวัลของ Dragon Season Pass Season ที่ 20 กันบ้างดีกว่านะว่าของรางวัลเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับของรางวัลชิ้นที่1เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหรียญหรือว่า coin ในเกมนั่นเองนะครับก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย5,000 coin หรือว่า 5,000 เหรียญนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นของรางวัลสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ปลดล็อก Dragon Season Pass นะครับเพื่อนๆก็จะได้เฉพาะของรางวัลทางด้านบนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ของรางวัลทางด้านบนกันก่อนละกันนะครับสำหรับเลเวลที่2เนี่ยนะครับก็จะได้ Spin Token หรือว่าเหรียญที่ใช้ในการสุ่มวงล้อนั่นเองนะครับจำนวน 2 เหรียญด้วยกันนะครับเพื่อนๆเลเวลที่3เนี่ยนะครับจะเป็น Color Potion Set นั่นเองนะก็จะเป็นเซตสำหรับการเปลี่ยนสีมังกรนั่นเองนะครับก็จะได้น้ำยานะเปลี่ยนสีช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3นะแล้วก็น้ำยาเปลี่ยนสีทั้ง 3 ช่องของมังกรเลยนั่นเองนะครับก็จะได้ทั้งเซตไปเลยนะอย่างละ 1 ขวดนั่นเองนะครับเลเวลที่4นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Random Egg หรือว่าการสุ่มไข่ใน world ต่างๆนั่นเองนะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับไข่จาก world ต่างๆเนี่ยทั้งหมด 3 ฟองนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เกมเนี่ยนะครับจะทำการสุ่มออกมาเลยนะว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไข่ฟองไหนบ้างนะโดยในการสุ่มเนี่ยนะครับจะทำการสุ่มจากทุก world เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยนะครับจะไม่ได้ไข่อีเวนต์หรือว่าไข่กิจกรรมต่างๆนะที่เป็นไข่ limited หรือว่าไข่ช่วงเวลากิจกรรมนะครับเพื่อนๆจะเป็นการสุ่มไข่จาก world ต่างๆ หรือว่าโลกต่างๆเท่านั้นนะครับเลเวลที่5นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Alchemy Bottle นั่นเองนะก็จะเป็นขวดน้ำยา Alchemy นั่นเองนะครับเลเวลที่6นะครับก็จะเป็น Material Potion Set นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเซตสำหรับการเปลี่ยนพื้นผิวของมังกรเรานั่นเองนะครับเลเวลที่7นะครับก็จะเป็น Alchemy Elixir หรือว่าแต้ม Alchemy นั่นเองก็จะใช้ในการ craft ของใน Alchemy Shop นั่นเองนะครับเลเวลที่8นะครับก็จะเป็น Spin Token จำนวน 5 เหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญที่ใช้สำหรับการสุ่มวงล้อนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวล9เนี่ยก็จะเป็นจำนวน coin ทั้งหมดนะ45,000 coin หรือว่า 45,000 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่ 10เลเวลสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นมังกรประจำ Season Pass ซีซั่นที่ 20 นั่นเองนะครับมังกรตัวใหม่ของเรานั่นเองก็จะเป็นเจ้า Makoura นั่นเอง ซึ่งเจ้า Makoura เนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องปลด Dragon Season Pass หรือว่าซื้อ Dragon Season Pass ราคา 350 Robux นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำภารกิจนะเพื่อปลดล็อกเจ้า Makoura ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลสำหรับสายฟรีหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่สะดวกปลดล็อก Dragon Season Pass นั่นเองก็จะได้ของรางวัลเนี่ยทั้งหมด 10 อย่างนั่นเองนะรวมถึงเจ้า Makoura ที่เป็นมังกรประจำ Season Pass ซีซั่นที่ 20 ตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆที่ทำการปลดล็อก Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นะที่เป็นราคา 350 Robux เนี่ยนะครับก็จะได้ของรางวัลทั้งด้านบนนะแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆโดยของรางวัลในเลเวลแรกที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับก็จะเป็น Magma Preset Potion นั่นเองก็จะเป็นน้ำยาเซตสีนั่นเองนะโดยหากเราใช้น้ำยาตัวนี้กับมังกรของเราเนี่ยนะครับมังกรของเราก็จะกลายเป็นเซตสีนี้ทันทีเลยนั่นเองนะครับเลเวลที่2นะครับก็จะเป็น Breeding Cooldown Potion นั่นเองนะอันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำยาในการลดระยะเวลาการ cooldown ในการผสมพันธุ์ของมังกรนั่นเองนะครับอย่างเช่นหากเราต้องการใช้มังกร 1 ตัวเพื่อเป็นการผสมพันธุ์2ครั้งติดต่อกันเนี่ยนะครับก็สามารถใช้น้ำยาตัวนี้เนี่ยในการลดระยะเวลาในการ cooldown ได้นั่นเองนะครับเลเวลที่3นะครับก็จะเป็น Saddle of Darkness นั่นเองนะอันนี้เนี่ยจะเป็นของตกแต่งมังกรนั่นเองนะครับก็จะเป็นอานแห่งความมืดนั่นเองนะอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนของที่สามารถใช้ตกแต่งมังกรได้ทุกตัวเลยนะครับเลเวลที่4นะครับก็จะเป็น Alchemy Elixir นั่นเองนะจำนวน 400 แต้มนั่นเองก็จะเป็นแต้มสำหรับการใช้ craft ของนั่นเองนะครับเลเวลที่5นะครับก็จะเป็น Building Set นั่นเองนะอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นของตกแต่งเกาะส่วนตัวหรือว่าบ้านของเรานั่นเองนะครับเราก็จะได้ Gold Pie Small นะครับแล้วก็ Gold Pie Large นะครับแล้วก็ Lava Pool นั่นเองนะครับก็จะเป็นของรางวัลหรือว่าของที่ใช้ตกแต่งบ้านของเราเนี่ยจำนวน 3 ชิ้นนั่นเองนะฮะเลเวลที่6นะครับก็จะเป็น coin นะจำนวน 50,000 coin นั่นเองนะครับเลเวลที่7เนี่ยนะครับจะเป็น Obsidian Potion หรือว่าน้ำยาเปลี่ยนธาตุมังกรของเราเนี่ยนะครับให้เป็นธาตุ Obsidian นั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่8นะอันนี้จะเป็น Backpack of Darkness นั่นเองนะอันนี้เนี่ยจะเป็น skin กระเป๋านะที่เราสามารถเปลี่ยน skin กระเป๋าของเราเนี่ยนะครับให้เป็น skin ต่างๆได้นั่นเองนะในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกระเป๋าธีม Darkness นั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่9นะครับจะเป็น Evil Lair ธีมนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น skin เกาะส่วนตัวหรือว่า skin บ้านของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่10นะครับจะเป็น Tsukuizan นะครับหรือว่าเจ้ามังกรประจำ Season Pass ซีซั่นที่ 8 นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ได้ทำการวนกลับมาใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้อีกครั้งนั่นเองนะครับโดยหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการเจ้า Tsukuizan หรือว่าอยากได้เจ้า Tsukuizan น่ะก็ต้องทำการปลดล็อก Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 8 ด้วยเช่นกันนะถึงจะมีโอกาสที่จะได้รับเจ้า Tsukuizan ในเลเวลที่ 10 นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 ประจำเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรตัวใหม่เนี่ยนะครับ1ตัวนะแล้วก็เจ้า Tsukuizan เนี่ยนะครับทำการวนกลับมาใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆต้องการเจ้ามังกร Season Pass ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับได้นะใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดย Dragon Season Pass ซีซั่นที่ 20 นี้เนี่ยนะครับจะจบลงในวันที่ 31 ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มีเวลาอีกประมาณ 29 วันนะโดยประมาณนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำภารกิจนะเพื่อปลดล็อกเจ้ามังกร Makoura มังกรตัวใหม่ได้นะครับแล้วก็ขอฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้มังกรสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงเจ้า Makoura เนี่ยที่เป็นมังกร Season Pass ซีซั่นที่ 20 เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อนะในเพจ pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมี มังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับรวมถึงเงินในเกมนะครับก็มีขายเช่นกันนะครับเพื่อนๆยังไงต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ